ที่นี่อีกแล้ว
ทำไม
ไหนบอกจะพามาพูลวิลล่า
ไม่ใช่ ฉันจะเอาแก ไปขังไว้ แล้วจะไม่มีใครมีวันเจอแกอีกเด็ดขาด สมบัติทั้งหมด ต้องเป็นของฉัน
ไอ้แป๊ะ
วายอะไรกัน ค่ำมืดดึกดื่นออกมาสองต่อสองแบบนี้ จะไปดูหนังแถวปิ่นเกล้าเหรอ
จะไปพูลวิลล่านนท์
เจ้าเป็นใครเนี่ย
ข้าชื่อเมียนเป็นสาวสวยบานสะพรั่งย่านนี้ ว่าแต่เจ้าสองคนเถอะมาทำอะไรกัน ตอบมานะ
เรา กำลังหาพูลวิลล่าอยู่นะครับ
ก็พอจะรู้อยู่สองที่ อยากได้แถวไหนล่ะ แถวปิ่นเกล้าหรือว่าแถวเกษตร หรืออยากได้หลังเดียว ตอนนี้มีแพ็กเกจเรือนหอ
อ่า
แกเป็นใครอ่ะ หลังไหนดี เอออุ๊ยตายละ หลังนี้ไหม
หลังนี้เหรอ
หลังนี้ไง แต่ฟ้าผ่าแปลกๆนะ มันดูไม่ชอบมาพากล
เอ่อ
เอ้า
พี่มาก ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะจ๊ะ พี่มาก
ว้ายไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
แหม มือมันไม่ได้จังหวะดีเนาะ พี่มากค่ะ ฉันมารอพี่
เลยหรือเปล่าเนี่ย
ท่าน้ำทุกวันเลยนะคะพี่
เออ
พี่มาก
โอ้โหหลายรอบ
เออเออเออ อ้าว รอดแล้ววันนี้
พี่มาก
ใช่ ใช่มันเป็นมาก
อันนี้อันนี้ไม่ใช่พี่มาก เป็น
แต่
พี่เรื่องมาก คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อันนี้ก็ไม่ว่าแต่ไม่ได้นะอย่ามาจับพี่มากของฉันฉัน
ถูกต้อง
ร้อยล้านกว่าปี
เฮ้ย
อุ้ยลูกอย่าดิ้นลูก
พี่มาก
ลูกอย่าดิ้นลูกไม่เอา รออะไรเราก็ไปไปเป็นดิ
พี่มาก
ใช่นี่พี่มาก
แล้วเหลืออะไรอ่ะ
เอาก็เหลือแม่นาคไง ยัง
ใส่มาแล้วสบายอ่ะ
<laughs> ยังอีกยังอีก
เหรอ ของผมแล้ววะเนี่ย
ไอ้แน่
สลับกันได้ไหม
ไปเธอช่วยด้วย
ฉันจะไปช่วย จะไปช่วย
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
หนูก็รอพี่อเล็กทุกวันเลยเหมือนกัน
พี่มาก
ว่าไงพี่นาค
นี่พี่มาก
อ๋อพี่มาก
เออคนนี้เป็นพี่มาก ยังไง เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานเหรอ
จ้าพี่
เครียดนิดหน่อย
แต่ทุกคนมีความสุขใช่ไหมคะ อุ้ยเบามากขอกำลังใจให้น้องพี่ๆหน่อยค่ะ
พอได้แล้ว
โห อันนี้ถามจริง อันนี้นาคบวชใหม่ปะเนี่ย
ฉัน
อะ
ดูตัวเองแล้วไม่ค่อยเหมือนแม่นาคเท่าไหร่ เหมือนไปบวชอยู่ภูฐานมากกว่า
ตรงได้อยู่ แต่ว่าวันนี้ มันจะมีแม่นาคสองคนน่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
นี่มันพี่มากของฉัน
ฉันจะให้เขามาอยู่กับฉัน
ไม่
ไม่ เขาต้องมาอยู่กับฉัน ไม่ เอาเธอรีบปล่อยมือฉันมากเลย
เดี๋ยวอีกนิดนึง
ไม่ เออ
หยุด ที่เนี่ยจะต้องมีแม่นาคคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นสองคนนี้ต้อง battle กัน
ให้นาค battle กับหลวงพี่เหรอ
ใช่แล้วโยม
กับแม่นาคเหมือนกัน
อ๋อ
ต้อง battle ความแซ่บกันและพิสูจน์ว่าใครคือแม่นาคตัวจริง
มันต้องเป็นฉันอยู่แล้ว <laughs> หนีลูกหนี
Sorry เธอไปทำให้แฟนใครแต่ก็รู้สึกดีโทษทีคนมันดูดีไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงี้ When you see me when I touch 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 even I say na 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 Your boy told me blah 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 but I'm sorry it's not my fault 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 yeah Ha. Wake up ฉันก็พอจะรู้เธอไม่เคยต้อง break up แต่มันก็ช่วยไม่ได้ and you got to face up and I still so pretty even I have no makeup อย่าทำให้ฉันดูไม่ดีทั้งที่เรื่องนี้ฉันเองก็ไม่ผิดฉันก็ไม่ได้คิดจะไปแย่งแฟนใครเธอไม่คิดว่าเราแฟนเธอนั้นมักง่ายเธอไม่รักใคร เอาจริงก็แค่จะรักไง yeah ก็ไม่รู้จะเติมเพื่ออะไร yeah If you wanna fight that fight, bring back that touch to your life. Ooh baby, can you stop the enemy?
ไปเธอไป
Number one on trending. See my name on the black on me. Sorry เธอไปทำให้ใครก็รู้สึกดีโทษที
ฉันก็เต้นไม่เก่งด้วยสิ
มันดูดีไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงี้ When you see me, wanna feel that touch even if it's na na na. Your boy told me blah blah blah, but I'm sorry, it's all my fault, fault, fault.
Yeah
Yeah.
แม่
ก็ขนาดนี้ก็ชนะไปเถอะ เอาไปเลย
ใช่สิจ๊ะต้องเป็นฉันอยู่แล้ว
ก็รักกันไปเลยเพราะสุดท้ายอ่ะ เขาก็เลือกกัน ฉันก็เป็นแค่ตัวแถม เลี้ยงลูกดีๆด้วยนะหรือจะฝากฉันเลี้ยง
ฝากเธอเลี้ยงดีกว่า
ตั้งใจดูแลกันดีๆนะ ไม่มีฉันแล้วคงอยู่กันได้ดีเลยแหละ
เห็นไหม ฉันเนี่ยช่วยชีวิตเธอไปอีกครั้ง
ไม่ใช่วันนี้ฉันมาช่วยเธอ นี่ ขอบคุณสักคำน่ะ มีไหม บอกให้เขาฟังหน่อยสิ ก็อย่างนี้แหละ ทำดีไม่หวังผลตอบแทนไม่ต้องขอบคุณก็ได้ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเรื่องสมบัติอะ เราแบ่งกันดีๆดีกว่า
ก็ได้
คนละครึ่ง
แปดสิบยี่สิบ
ฉันแปดสิบ
ก็ได้
แต่ฉันไม่เอาหรอกฉันให้เธอหมดเลย
จะพูดเลยนะ
ฮะ
หลักฐานทางดิจิตอลเต็มไปหมด
ฉันทำงานด้วย passion อยู่แล้ว ใครก็รู้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
พอเธอถามค่าตัวตลอด
ฉันไม่รู้เรื่อง
นั่นแหละ
ไป เราดีกันไปเอาแบ่งสมบัติกันดีๆเถอะ ตกลงตามนี้
ก็ได้